พามาดูเร็วๆ ตอนนี้กำลังรับซื้อลูกรับซื้อรถจากลูกค้าอยู่ทำไมถึงต้องงัดกระดูกงูออก
ดึงกระดูกงูออกมาดู ดูเลย อย่าง
ให้น้องเซลล์ไฟแรงรุ่นใหม่เป็นคน present นี่เห็นไหมงัดกระดูกงูกันใหญ่เลยเห็นไหมน้อง
ครับผม
งัดกระดูกงูทำไมอ่ะ
ก็คือการงัดกระดูกงูเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่า body ในส่วนตรงนี้มีการเก็บสีมาบ้างนะครับ
อ๋อ
แต่การที่เราจะต้องงัดกระดูกงูออกมาดูเพื่อดูว่าไอการเก็บสีมาเนี่ยมันเกิดจากการชนหนักไหมเข้าโครงสร้างไหมสิ่งตรงนี้จะเป็นตัวชี้วัดครับว่ารถเนี่ยมีการชนหนักหรือเปล่า
อ๋อดูยังไง
อ่า แต่เท่าที่ดูนะครับรอยเม็ดองเม็ดอาร์คทุกอย่างมันจะเดิมแต่กรณีถ้าเกิดว่ารถเนี่ยมีชนหนักมาเนี่ยเม็ดอาร์คมันจะสวยผิดปกติ
อ๋อชนหนักมา
มันจะไม่เดิม มันจะไม่เดิมแบบนี้
เม็ดอาร์คจะสวยผิดปกติ
จะสวยผิดปกติ
สวยยังไงอ่ะ
มันจะเป็นจุดเป็นล็อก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 เข้ากันเสมอกันตลอดแต่อันนี้ถ้าพี่ดูเนี่ยมันจะมีความแบบแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย
อ๋อหูแล้วมีไหมแบบเม็ดอาร์คหายไปเลย
อ่า แต่ มี ถ้าประกันทำไม่ดีนะฮะ
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าเป็นเม็ดอาร์คทำใหม่เนี่ยมันจะสวยแล้วมันจะเป็นบล็อกเท่าๆกันเพราะว่ามันทำมาจากเครื่องมือตัวเดียวกัน
อ๋อมีเครื่องมือสำหรับ
มันจิ้ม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 
อ๋อมีเครื่องมือสำหรับทำให้มันเนียนด้วย
ถูกต้องแต่เนียนแต่เนียนแค่ไหนก็มันก็ดูออกพี่
ก็หลอกตา หลอกตาไม่ได้อยู่ดีเพราะมันดูออกว่ามันเป็น
ถูกต้อง
pattern แบบ
ใช่
เป๊ะๆเลย
ใช่
อ๋อไม่ธรรมชาติ
อันนี้รถไปเก็บสีมาค่อนข้างหนาอยู่แต่ที่ถ้ามันโป๊สีหนาเราก็ต้องดูถึงเม็ดอาร์คข้างใน ว่ามันชนหนักไหม อ่าหรืออย่างตัวอย่างเนี้ยอย่างฝาท้ายตัวนี้ก็มีการ ชนมาเหมือนกัน
โอ้
นะครับแต่ว่าไม่ได้เข้าโครงสร้างหลักแต่ฝาท้ายมีการเปลี่ยนถ้าสังเกตดูผิวมันจะเงา
นี่ฝาท้ายเปลี่ยนมา
ใช่ ฝาท้ายเปลี่ยนมันจะมีความเงาเงาเห็นไหม
มันเงาผิดปกติใช่ไหม
มันจะเงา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 เหมือนสีรถเลยแต่ถ้าถามว่าถ้าฝาท้ายไม่ได้ทำอะไรมาผิวมันจะคล้ายๆอย่างนี้
มันจะด้านๆใช่ไหมฮะอ๋อมันต่างกันเยอะเลยนะ
มันจะด้านขึ้นมาหน่อย นี่คือ original
เออนี่ original คือด้าน
อ่า อันนี้เราก็สามารถสันนิษฐานได้ว่าอาจ
ๆนี่เงาวับเลย
อาจจะโดนแค่ตรงนี้เป็นแผลเล็กๆแต่ทีนี้ว่าประกันอาจจะจับเปลี่ยน
อ๋อ อ๋อจับเปลี่ยนฝาท้ายแต่มันไม่ได้เข้าไปตรงนี้
อ่าแต่ถ้าโดน แต่ถ้าโดนหนักตรงนี้ก็ต้องเงาเหมือนกัน
ถ้าโดนหนักก็คือตรงนี้เข้าเงาเลยอ๋อ
เงาแบบนี้เลยถูกต้อง แต่บางอู่ก็เก็บเนียนนะ
บางอู่ก็ทำให้มันด้านได้
บางอู่ก็สามารถทำได้โอ้โห เพราะโดยส่วนมากเนี่ยพวกอู่บริษัทประกันอะไรพวกนี้อู่ซ่อมอู่ทำอะไรเงี้ยที่เขาที่เขามืออาชีพนะ
มืออาชีพ
เขาสามารถทำแล้วก็มาหลอกลูกค้าขายใหม่ได้เขาจะรับซื้อรถแบบรถแบบอุบัติเหตุหนักอ่ะ
อุบัติเหตุหนัก
อ่าแล้วเอามาทำเพราะว่าเขามีฝีมือในด้านของการซ่อนงานอะไรพวกนี้
ซ่อนงานได้
อ่าแล้วก็มาขายลูกค้าในราคาแบบพิเศษราคาถูกๆอ่านี่คือสิ่งสำคัญนะสำหรับลูกค้า
ต้องระวังมากเลยนะเนี่ย
ใช่
มีพวกอู่ที่ทำเนียนๆอยู่
มีพวกอู่ที่ทำเนียนๆอยู่
ต้องระวังนะเรื่องอู่ทำเนียนๆทำย้อมแมวกันเนียนมากเลยนะ
อ่า ใช่
โอเคขอบใจมากครับขอบคุณครับ
ครับผม
ใครอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการดูรถมือสอง คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจัดให้